สวัสดีครับ วันนี้ผม มีคำถาม คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเรามาจากจุดที่ไม่มีอะไรเลย จนบางครั้งยังไม่กล้าฝันด้วยซ้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เติบโตในบ้านเช่าหลังเล็กๆ ที่บรุกลิน พ่อของเขาทำงานเป็นคนขับรถส่งของ ไม่มีสวัสดิการ ไม่มีประกัน แม้แต่ตอนที่ขาหักจากอุบัติเหตุ และนั่นแหละ คือวันที่เขาบอกตัวเองว่า ถ้าโตขึ้น เขาจะสร้างธุรกิจที่ดูแลคนให้ดีกว่านี้ เขาชื่อว่า Howard Schultz นะ ตอนที่เขาเจอร้านกาแฟเล็กๆ ชื่อ Starbucks ที่ซีแอตเทิลร้านยังไม่ได้ขายกาแฟเลยด้วยซ้ำอ่ะ แค่ขายเมล็ด แต่เขากลับเห็นบางอย่าง เห็นภาพร้านกาแฟที่อบอุ่น คนมานั่งพูดคุย สร้างความสัมพันธ์ เหมือนในอิตาลี เขาเลยเดินเข้าไปเสนอไอเดียนี้กับนักลงทุน แล้วคุณเชื่อไหม เขาโดนปฏิเสธไป 217 ครั้ง ใช่ครับ 217 คนบอกว่ามันเวอร์เกินไป บางคนหัวเราะใส่ บอกว่าร้านกาแฟแบบอิตาลีจะ work ในอเมริกาเหรอ ทุกครั้งเขาก็กลับไปคิด กลับไปปรับคำพูด แต่ก็ยังเจอคำว่าไม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เขายังไม่หยุด จนมาถึงคนที่ 218 นักลงทุนคนนี้ชื่อว่าแดนเลวิตันนะ เป็นหนึ่งในคนที่กล้าเชื่อในฝันของฮาวเวิร์ด เขาไม่ได้เชื่อเพราะตัวเลข แต่เพราะเห็นความเชื่อในแววตาของฮาวเวิร์ด แดนกับ partner ของเขาช่วยกันระดมทุนผ่านบริษัท Venture Capital ที่ชื่อว่า Maveron รวมกว่า 3.8 ล้านดอลลาร์ และเงินก้อนนั้นแหละที่ทำให้ Howard ได้ซื้อ Starbucks จากเจ้าของเดิมในปี 1987 แล้วเปลี่ยนมันเป็นร้านกาแฟอย่างที่เราเห็นในวันนี้ สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือ Starbucks ไม่ได้แค่ขายกาแฟนะ Howard เขาให้พนักงานทุกคน แม้กระทั่งพาร์ทไทม์ได้รับสวัสดิการ สุขภาพ หุ้น เขาไม่ลืมวันนั้น วันที่พ่อเขาเจ็บ แล้วไม่มีใครดูแล เขาทำทุกอย่างให้ Starbucks กลายเป็นบ้านหลังที่สอง ทั้งลูกค้าและพนักงาน ร้านกาแฟมันไม่ใช่แค่กาแฟ มันเป็นสถานที่ที่ให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ผมว่าบางทีคนเราไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเชื่อ เราแค่ต้องการคนแรกที่กล้าจะเชื่อในฝันของเรา Howard Schultz เคยถูกปฏิเสธ 217 ครั้ง ใช่ครับ เขาเดินไปเล่าไอเดียกับนักลงทุนทีละคน ทีละกลุ่ม บางคนเป็น Angel Investor บางคนคือกลุ่มธุรกิจในซีแอตเทิลบางคนจากซานฟราน แล้วก็ได้ยินคำว่าไม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เขาก็ยังเดินต่อ จนคนที่ 218 ยื่นมือมาและพูดว่า ฉันเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น และแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว มันเปลี่ยนชีวิตเขา เปลี่ยน Starbucks แล้วก็เปลี่ยนโลกของกาแฟ ไปตลอดกาล